คลิปคลิปนี้ผมก็จะมาทำการกินผลยางและก็ ให้ผลสายฟ้าทำ damage มาดูกันจะทำได้ไหม ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีการทดลองนะทุกคน ผมจะทำการกินผลยางไปแล้วเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะพูดผิดพูดถูกอะไรต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะนะถ้าไม่เสียงไก่ขันหรือว่าเสียงรบกวนอะไรต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงมามาดูกันทุกคน ผมก็ทำการกินผลยางไปเลยนะ อันนี้อันนี้แบบ ไม่ได้แบบอะไรนะ ไม่ได้แบบ add ไลน์กันนะทุกคนนี่ไม่ได้ add ไลน์กันอะไรทั้งสิ้นนะ นี่ ดู มันทำอะไรผมไม่ได้ทุกคน ดู ปุ่มบอลกิงกิมา จังหวะนี้นี่ไง ดูกีตาร์ถ้าใช้กีตาร์นี่โดนนะทุกคนนี่ผมโดนนะ นี่ นี่ทุกคน นี่ไง ดูนะสายฟ้ามันทำอะไรไม่ได้ เหมือนแบบ เราแบบ แบบชีวิตจริงอะเออแบบเหมือนในละครเลย เหมือนในการ์ตูนไม่ใช่ละครเออ นี่ ดูผมทำ damage นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่ทำ damage ก็ได้ทุกคน ถ้าจะไป พี วี พี กันไม่แนะนำนะ ถ้าเจอผลสายฟ้าแบบ สามสิบ เอ็ม นี้ตบยับได้เลยทุกคน นี่ ถ้าสายดาบอะไรก็โดนปกติไอ้ทุกคน นี่นะ บางคนก็น่าจะรู้แล้วนะ นี่ทุกคนดู ไม่ทำ damage อะไรผมเลยแบบไม่สะทกสะเทือนอะไรเลยนะ ดู ก็ <laughs> แบบไม่มีการขัด skill อะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ ดูกัน อื้อหือ skill แบบผลยาง นี่ถ้าโดนกีตาร์ก็ปกติอะไรวะเนี่ย เปอร์คุง มาทุกคนจะมาลอง พี พี กัน ลองสักตั้ง นี่ไง เปิดไป ผลสายฟ้ามันทำผลยางอะไรไม่ได้ทุกคน เหมือนผลผลอะไรผลช็อปนะ ดาบก็ไม่สามารถแบบฟันเราได้นะ ถ้าคนเล่นผลพาเล่นสายดาบนี่แบบชิวๆเลยนะ ถ้ากินผลช็อปนะทุกคน เอ้ยโดนว่ะ มา มาสิ อันนี้ผมเล่น ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี เด็กในแคนผมนะ นี่เด็กกระโปรงนะทุกคน นี่ไง โอ้โห โดนว่ะ โดนว่ะ พิชโดนว่ะ เอ้ย อันนี้ไม่มีเผา วี ซี ทุกคน เล่นยากหน่อยนะ นี่ดู มันทำอะไรเราไม่ได้เลยอ่ะ นี่นี่นี่โอ้ ผลสายฟ้าก็มาดิครับ นี่ไง ทำอะไรไม่ได้ โอ้ ผลยางเหี้ยโคตรกังอ่ะ เออ แต่แบบข้อดีมันก็คือแบบผลสายฟ้าไม่สามารถทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้ เหมือน เหมือนไฟฟ้ามันแบบ แบบติดยางมันแบบไม่ช็อตนะทุกคน ถ้าเป็นเหล็กมันก็จะช็อตนะ นี่ไง อื้อหือ ว่าว โอ้โห ว่าวอะไรวะเนี่ย เล่นไม่ออกเลยทุกคนผลยาง โอ้โห skill โคตรมั่ว มั่วจัดทุกคน ดูบอลกิงกิมาดิ แบบไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ไม่สะทกสะเทือนอะไรเลยทุกคน นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วผมจะหนีทำไมวะเนี่ยโอ้มันทำอะไรไม่ได้สายฟ้าเนี่ย ดูทุกคนข้อดีของมันนะ นี่ ถ้าทุกคนแบบอยากให้ผม ใช้ผล Vs แบบผลไหนแบบมันแบบเป็นผลหรือว่าผลอุกกาบาตแล้วก็ผลทีเล็กอะไรนู่นนี่นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วย ว่าอยากให้แบบ อะไรเนี่ย Vs ผลอะไรนู่นนี่นั่นก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ นี่ ถ้าใครดูมาถึงแบบไม่ใช่คลิปดิจุดนี้ก็ จะคอมเมนต์ถูกนะ นี่ ผลยางอะไรวะเนี่ย ก็จะประมาณนี้ทุกคนการรีวิวผลยาง Vs ผลสายฟ้าโอเคนะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เออแล้วอีกอย่างก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากให้ Vs ผลอะไรกับผลอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องลากันตรงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนครับ